ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เดินทางมาติดตามแนวทางกับปู่ชัยวานนะพี่ผู้ชมเนาะ ปู่ชัยวานขึ้นหน้ากระดานเราพี่น้องผู้ชม มาดูกันนะครับ ของปู่ชัยวานขึ้นหน้ากระดานตัวไหน งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 กัน นะครับผมตามแอดมาครับ ครับสวัสดีครับต่อกันพี่น้องชมเนาะเอาเบิ่งกันพี่น้อง FC ทุกท่าน ของปู่ชัยวานนะครับพี่น้อง ให้มาต่องวดให้มาตัวใดกันเอามาเบิ่งพี่น้อง ปู่ขึ้นหน้ากระดานกันเอาเด้อพี่น้อง FC ขึ้นหน้ากระดานกันแล้ว ว่า มีตัวไหนบ้างถึงจะมองว่าชัดเจนก็เป็นนะพี่น้องชมแต่อาจจะเขียนขึ้นหน้ากระดาษให้ FC ได้เบิ่งกันเต็มๆกันอีกทีนึงนะพี่น้องชม ปู่ชัยวานขึ้นหน้ากระดานงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับผม เอาเสียงรบกวนนิดนึงว่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นกำลังใส่ใหม่กันอยู่ งวดประจำวันที่ 16 นะครับผม 16 ตุลาคม นะครับผมตุลาคมปูย่างไปพุ่นเลยพี่น้อง ปูย่างไปคุ้มงานอยู่พุ่นบริสัมผัสปูไปยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ตัวเลขไปนะครับผมงวดวันที่ 16 ตุลาคม เห็นบ่ครับผม อ่ะมันเหลี่ยมตาหน่อยนึงนะพี่น้องชมเนาะเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆกันนะครับผม ปู่ชัยวานนะครับผม ปู่ชัยวาน ครับผม ปู่ชัยวาน ให้บนนะครับพี่น้องผู้ชม บน ล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะพี่น้องผู้ชม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องผู้ชมอ้าวส่วนบนปู่ให้วิ่งนะครับผม ปู่ให้วิ่ง8 กับ 9นะครับผม8 กับ 9นะครับผม เน้นที่8เด้อพี่น้องส้ม ส่วนจับคู่ งวดนี้ปู่ให้มา4คู่นะครับพี่น้องชม ปู่ชัยวานให้มา3 8 8 3คือตัวกลับเด้อพี่น้องชม แต่ที่กิ่งให้มา2คู่นะครับผม4 9 9 4คือตัวกลับนะครับผม ส่วนเลข3ตัวปู่ให้มา2 3 8นะครับปู่ให้มา2 3 8เอาทีนี้มาดูล่างนะครับผม ล่างปู่ให้วิ่ง ล่างวิ่ง3เม็ดเดียวครับผม3เม็ดเดียวจับคู่ก็6 3 3 6ตัวกลับเด้อพี่น้อง FC ส่วน93 39ปู่ให้มา ทั้งหมดล่าง2คู่บน2คู่แต่ปู่กลับให้นะครับพี่น้องผู้ชม ปู่กลับให้ได้อพี่น้องที่เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ครับ เห็นก็ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ คงชัดนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวอาจจะขึ้นหน้ากระดาษ ให้ดูกันนะครับผม ปู่ให้เน้นที่3ล่าง ตัวจับคู่เน้นนะครับผม จับคู่เน้นก็6 6 3บนนะครับ6 3ล่าง นะครับผม ส่วนบน บนก็ปู่ก็ให้เน้นที่8นะครับวิ่ง8วิ่งรูด8ส่วนจับคู่ เน้นที่3883นะครับผม กลับด้วยนะพี่น้องผู้ชม ส่วนเลข3ตัวปู่ให้เน้น นะครับปู่ให้เน้น3 2 3 8กันด้วยพี่น้องที่2 3 8กันนะครับ เสียงรบกวนนิดนึงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงกบใสไหมเด้อพี่น้อง โอ้ย หมึกบ่ออกแล้วพี่น้องผู้ชม เบิดหมึกแล้วพี่น้อง หมดหมึกแล้วเด้อ อ่ะคงพอเห็นกันนะครับพี่น้อง อ่ะครับ FC ครับผม มาดูกันนะครับปู่ชัยวาน ปู่ชัยวานไหมานะครับผม อยู่ที่ กุฏิอ่ะพี่น้องผู้ชม เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พร้อม นี่ครับ FC ได้ขึ้นหน้ากระดาษให้ ได้มองกันเห็นชัดเจนขึ้นนะครับพี่น้องผู้ชม มองเห็นชัดเจนขึ้น เห็นชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นกันชัดเจนครับผม งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ปู่ชัยวาน ให้แล้วต่องวดนะครับพี่น้องชม บน วิ่ง 8 กับ 9 นะครับผมบนวิ่ง 8 กับ 9 เด่นที่ 8 จับคู่ก็ 38 83 เน้นที่ 38 83แล้วก็มี 4994 ส่วนเลข 3 ตัว ก็เน้นที่ 238 นะพี่น้องชม 238 เอาเสียงรบกวนนิดนึงเด้อพี่น้องทุกคน ขอโทษขออภัยหลาย เพราะว่าเสียงรบกวนเพราะผู้คนสายใหม่กันนะพี่น้องชมเนาะ ทางช่างเพิ่นมา ทำการ เหลาใหม่กันเอาส่วนล่าง ปู่ให้วิ่ง 3 เม็ดเดียวแขนๆนะพี่น้องชม 3 เม็ดเดียววิ่ง 3 นะครับผม จับคู่ที่ 6 3 3 6ปูเน้นที่ 63 นะครับผม 9339 นี่ครับผม FC งวดนี้ ปู่ชัยวานให้แล้วครับผมขึ้นหน้ากระดานให้แล้ว นะครับ FC เอาไปเสี่ยงโชคพิจารณาวิเคราะห์กันได้พี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับปู่ชัยวานให้มาแล้วต่องวด นะครับผมคงเห็นชัดเจนนะพี่น้องนะเอาแอดจะให้ดูที่หน้ากระดานอีกหนึ่งรอบนะพี่น้องเนาะ หนึ่งรอบ เห็นชัดเจนว่าชัดเจนกับขอโทษขออภัยหลายเลยพี่น้องเด้อเพราะว่า อากาศมันเย็นๆนะพี่น้องอากาศเย็นๆแล้วก็ มันจะสะท้อนแสงนะพี่น้องชมนี่ครับ งวดประจำวันที่ 16 ปู่ชัยวาน 16 ตุลาคม 2565 ปู่ให้วิ่งบน 8 กับ 9 จับเด่นที่ 9เด่นที่ 8 นะฮะเน้นที่ 8 จับคู่ก็ 8 3 3 8 4 9 9 4เน้นที่ 3883 นะครับผมคือบนเด้อพี่น้อง ส่วนล่าง 3ส่วนบน 3 ตัว 2 3 8 ตัวเน้นนะครับพี่น้อง ส่วนล่างปู่ให้วิ่ง 3 เม็ดเดียวแขนๆพี่น้องชมเนาะ จับคู่ก็ 6 3 3 6 9 3 3 9 เน้นที่ 6 3 กันครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องผู้ชม มาดูที่หน้ากระดาษที่แอดเขียนให้ขึ้นอย่างชัดเจนอีกรอบ เอาครับท่านผู้ชมซี่ท่านครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ปู่ชัยวาน ให้มาแล้วต่องวดขึ้นหน้ากระดานเรียบร้อยพี่น้อง FC บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่ผู้ชมเนาะบนปู่ให้วิ่ง 8 กับ 9 เด่นที่ 8 นะครับผมจับคู่ 3883 นะครับ 3883 4994 ตัวเน้นเลข 2 ตัวบน 3883 เน้น 2 คู่ไปกลับนะครับคู่หนึ่งไปกลับ ส่วนเลข3ตัว ส่วนเลข3ตัวปู่ให้เน้นที่238ครับผม238นะครับ ส่วนล่างปู่ให้วิ่ง3เม็ดเดียวแข็งๆไม่ต้องชมเนาะ ปู่ให้วิ่ง3เม็ดเดียวแข็งๆกันนะครับ วิ่ง3จับคู่6 3 6 3 3 6นะครับผม แล้วก็9339พี่น้อง FC ครับผม แคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อขอให้ FC โชคดีกัน จากปู่ชัยวานงวดประจำวันที่16ให้มาแล้วต่องวด เอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ ขอให้มันหมานกันได้พี่น้องสวัสดีครับ